สวัสดีครับ วันนี้ มีของเล่นใหม่อีกละ ตัวนี้จะเป็น เรียกว่าแอร์แขวน DC 24 โวลต์และ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นมอเตอร์ brushless เสียงเงียบเหมือนแอร์บ้านเลย แต่ว่าจะแนะนำให้ใส่พวกรถบ้านรถนอนนะครับ ต้องการเสียงเงียบๆ มันต้องเข้าไปประกบกับ คอมแอร์ไฟฟ้าเป็นชุด อย่างนี้อีกอันหนึ่ง24 โวลต์ก็ตามของเขา 12 โวลต์ก็ตามของเขา แต่ถ้าว่าลูกค้าคนไหน เป็นเรื่องช่างอยากจะเอาไปใส่กับระบบ ตัวเดิมของรถก็ได้นะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าว่าต้องการเซตใหญ่ๆก็ผมจะจัดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นการทดสอบก่อนนะ ของที่จะให้ ตัวนี้จะมีรีโมทอยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น ตัวติดไว้ด้านในรถ เป็นจอคล้ายๆเทอร์โมมิเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยครับ เทอร์โมมิเตอร์บอกอุณหภูมิบอก ความเย็นเนาะ บอก องศาเนาะ นี้ รีโมท นี่ครับ เป็นมอเตอร์ brushless เสียงเงียบครับ ตัวนี้ต้องการเสียงเงียบตอบโจทย์ครับ นี่10ตั้งไว้ ระดับที่5ขีด ความแรงของพัดลมนะครับ เนี่ย ทำงานละ นี่ครับ โอเคดี เงียบไหมครับ ไม่ได้ยินเสียงนะ ไม่ได้ยินเสียงเลย ตอบโจทย์ครับพัดลมแรงดีครับ มีสองแบบนะครับ มีแบบแอร์แขวนกับ ติดผนัง ติดผนังนี่ ยังไม่ได้ทดสอบนะ ลักษณะการทำงานก็น่าจะแบบเดียวกันครับ 24 โวลต์กับ 12 โวลต์แยกกันนะครับ โอเค คร่าวๆเท่านี้ครับ เพื่อนๆ ถ้าไหนสนใจอยากไปติดรถบ้านรถนอนก็ทักมาครับ ต้องการเสียงเงียบๆ ได้เดี๋ยวจัดให้ครับ โอเค ขอบคุณครับ อีกนิดนึง ตัวเนี้ย เดี๋ยว การกินกระแสของเขานะครับ นี่เป็น ตัว24 โวลต์นะครับ ไม่ถึงแอมป์ ใช้บอกว่าเนี่ย ไม่ประหยัดจัง โอเค ลองคลิปกันได้ ไม่ถึงแอมป์จริงๆด้วยครับ ประหยัดมาก ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปะผนังนะครับ ไม่ได้เป็นตัวแขวนเหมือนตัวนั้นนะ ตัวนี้เป็นตัวแปะผนัง 24 โวลต์ครับ เสียงเงียบมอเตอร์ brushless อัตราการกินไฟต่ำครับ ได้วัดให้ดู ตัวนั้นการกินไฟก็ 24 โวลต์ก็ยังไม่ถึงแอมป์เลยครับ ตัวนี้เปิด เบอร์ 4 แล้วเนาะ เซตศูนย์ ขีบเข้าให้ปัง เนี่ยครับ เท่านี้แหละ <laughs> ผมตีไว้ให้ประมาณ1แอมป์ ตอนนี้ทำงานลอยๆของเขานะครับ การกินไฟหลักๆแล้วคือตัวคอมเพรสเซอร์ ตัวนี้แล้วแต่เลยว่าจะเอาไปติดตั้งกันยังไง ที่ผมสั่งมานี่ผมจะเอาประกบกับ คอมแอร์ไฟฟ้า ขนาด 24 โวลต์ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับ ถ้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจัดแบบชุดใหญ่ให้ นี่คร่าวๆก่อนเนาะ รถบ้านรถนอนตอบโจทย์ครับ ตัวแขวนนุ่นคอยล์เย็นค่อนข้างจะใหญ่หน่อย เย็น จุใจแน่นอนไม่ต้องกลัว ขอบคุณครับ